ก็วันนี้ก็สำคัญก็คือกล่าวต้อนรับนะแล้วก็ แสดงความยินดีนะครับที่ ได้ รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีต่างๆทั้งหมด ซึ่งมีการเข้าเฝ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ในเรื่องของการเรื่องที่การพิจารณาต่างๆเหล่านี้ผมว่าเดี๋ยวให้โฆษกชี้แจงเพิ่มเติมนะครับผมก็จะพูดถึงสาระสำคัญวันนี้ก็คือเรื่องของการ กล่าวแสดงความยินดีนะครับแล้วก็มอบนโยบายในการทำงาน นะให้เกิดความต่อเนื่องกับคณะรัฐมนตรีระยะที่1อาจจะเรียกกัน1 2ที่ผ่านมาใช่ไหมพวกเราเรียกว่า1กับ2ใช่ไหม จริงๆแล้วมันคณะ1นั่นแหละ คณะ2นั่นคือคณะที่เราตั้งรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่เหรอ มันก็อยู่ในคณะ1อ่ะคราวนี้มันเรียก3เข้าไปแล้ว ก็ได้มอบนโยบายไปหลายอย่างด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานต่างๆ ให้มีผลเป็นรูปธรรมอันนี้คือความจำเป็นเหตุผลหนึ่งในการปรับคณะรัฐมนตรีนะ วันนี้ก็ย้ำไปนะครับแล้วก็พูดถึงสิ่งที่เราต้องการเน้นย้ำ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเศรษฐกิจที่เราจะต้องเดินหน้าต่อระยะที่2ของเราในตอนนี้ก็ครม.ชุด2ก็คือเรื่องของการ สร้างความชัดเจนให้ได้นะครับให้เกิดการลงทุนได้อย่างเป็นรูปธรรม สิ่งที่เน้น กับฝ่ายเศรษฐกิจซึ่งก็ตรงกับที่ท่านสมคิดท่านคิดไว้อยู่แล้วล่ะก็คือในเรื่องของการ เร่งดำเนินการในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องของการค้าการเศรษฐกิจการลงทุนนะครับ ในเรื่องการลงทุนนี่ก็ต้องพูดถึงการลงทุนทั้งของคนนักธุรกิจไทยด้วย ในประเทศซึ่งขณะนี้ผมก็ได้รับทราบว่า พร้อมที่จะร่วมมือกับรัฐบาลนี้ในการที่จะช่วยเหลือประเทศ ในลักษณะ การลงทุนร่วมในทำนองนี้นะก็เป็นต้องเราก็ได้ดูเรื่องพรบร่วมทุนอะไรแล้วขณะนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น รถไฟ อะไรล่ะ ทั้งความเร็วสูงทั้งรถไฟทางคู่ นะหรือถนน มอเตอร์เวย์อะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นในปีนี้ชัดเจนให้ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันจะทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจมันแข็งแรง เรื่องของภาคการเกษตรชาวไร่ชาวนาเราก็ทำไปหลายเรื่องนะเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชในเรื่องของปุ๋ย ในเรื่องของ เครื่องจักรเครื่องมือที่เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะก็จัดซื้อจัดหาให้ในระยะที่1ก่อน เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกมาก็ตามนะแต่ปริมาณน้ำลงในเขื่อนก็ยังต้องใช้เก็บไว้ในการทำภารกิจอุปโภคบริโภคการเกษตร แล้วก็อะไรผลักดันน้ำเค็มนะตอนนี้ก็ยังดีใจว่าพอฝนลงมา ปริมาณน้ำที่ปล่อยลงมาก็ได้มากขึ้นกว่าเดิม เพียงแต่ว่าถ้าจะทำ นาปลังหรืออะไรต่างๆที่ต้องใช้น้ำเยอะๆเนี่ยมันคงยังไม่ได้ตอนนี้นะ